สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มก็จะมาแนะนำนะคะ หมูแผ่นกรอบจะบอกว่าเจ้านี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เขามีหลายรสมากเลยนะคะ อันนี้เป็นรสดั้งเดิม original ค่ะ ส่วนนี้รสใหม่ล่าสุดทุกคนรสหมูมะนาวนะคะ จะบอกว่ารสเนี้ยแซ่บอร่อยสุดๆนะคะ และจะบอกว่าของเขาเนี่ยมีรสนี้ด้วย Spicy Max นะคะ คือจะบอกว่าส้มอะตุนเอาไว้เยอะมาก เพราะว่าจะบอกว่าเจ้าเนี้ยอร่อยมาก จะกินกับส้มตำก็ได้ จะกินกับแกล้มก็ได้นะคะ หรือว่ากินเป็นขนมทานเล่นก็ได้เลย เดี๋ยวต้นหน่อยกินรสหมูมะนาวให้ดู ว่ามันแบบ มันแซ่บมากจริงๆนะคะ นี่ แล้วเราบอกว่าปริมาณเขาว่าให้เยอะมากนะ ในถุงเนี่ยคือแบบครึ่งถุงเลยนะคะ ไม่ได้แบบให้แบบว่าสองสามชิ้นเนาะ นี่ดูชิ้นชิ้นใหญ่มาก อืม อร่อยมากทุกคน ไม่ใส่แป้งแล้วก็วัตถุกันเสียด้วยนะคะ จะบอกว่าแบบแซ่บมาก กินได้แบบเรื่อยๆเลยอ่ะ อืม กรอบมาก อร่อยมากค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะ